พี่น้องท่านไหนที่ใจไม่แข็งจริงเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น ของอวสานที่คนตั้งใจทำคลิปดีๆลง YouTube มันเป็นยังไงเหรอเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยทั้งหมดนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ แล้วก็ที่ผมจะโชว์อะไรต่อไปเนี่ยผมไม่ได้บอกให้พี่น้องทำตามแบบนี้นะ พี่น้องท่านไหนจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมอย่างไรก็ไม่เป็นไรก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะผมให้พี่น้องไปดูคลิปนี้ก่อน นะซึ่งพี่ท่านนี้เนี่ยก็รู้จักกันนะครับผมเขาก็ตั้งใจทำคลิปอย่างดีเลย พี่น้องลองเดาดูนะครับว่าคลิปนี้เนี่ย พี่เขาใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีเสียงด้วยนะก็เป็นเสียงใช้ AI ภาคแต่ผมขอไม่เปิดเสียงละกันนะให้พี่น้องลองเดาดูก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับผมต่อมา นี่ครับผมเฉลยเลย นะคือพี่เขาเนี่ย คลิปยาวประมาณ2นาที นะใช้เวลาทำก็ประมาณสัก3ชั่วโมงอ่ะ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ลงทุนในเครื่องไม้เครื่องมือของ AI เนี่ยประมาณสัก300บาท นะก็เรียกได้ว่าน่าจะซื้อแพ็กเกจเล็กก่อน นะอยู่ที่ประมาณสัก9ดอลลาร์ใช่ไหม AI แปลเป็นวิดีโอ นะ อันนี้ผมให้พี่น้องดูกรณีแรกก่อนนะครับ ต่อมาครับกรณีที่2อันนี้เนี่ยผมไม่สามารถเปิดคลิปให้ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปผมจะปลิวซะก่อนช่องผมอาจจะมีปัญหาได้ นะก็คือคลิปนี้นะครับผมให้พี่น้องลองเดาดูแล้วกันว่า พี่ท่านนี้เนี่ยใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงแล้วก็ลงทุนกี่บาท นะครับก็คือเป็นคลิปดารานั่นแหละจาก ทางพี่ซิริต้าเจนเซ่นนะที่เขาก็ไปออกรายการอะไรมานั่นแหละ นะครับให้พี่น้องลองเดาดูซิว่าเขาใช้ช่องนี้เนี่ยที่เอาคลิปนี้มาลงเนี่ยใช้เวลาทำประมาณเท่าไหร่แล้วก็ลงทุนเท่าไหร่ นะผมว่าพี่น้องน่าจะเดาออกนะครับว่า ใช้เวลาทำเหรอผมว่าไม่น่าเกิน10นาทีนะ ก็คือการที่ไปดูดคลิปชาวบ้านมาก็พูดตรงๆเลยแหละ นะแล้วก็ต้นทุนก็0 บาทด้วยจริงป่ะนะเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูดคลิปมาเต็มไปหมดเลย นะแล้วต่อมาครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดอะไรให้ดูนะพี่น้อง นี่ครับ คลิปแรกเนี่ยจากช่องพี่พกาสมาร์ทคิสแฟรี่เทลนะ ซึ่งผมก็ได้คุยกับพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ คือตั้งใจทำคลิปอย่างดี นะแล้วก็ ใช้เวลาทำด้วย นะต่อคลิปเนี่ยก็ปาเข้าไป3ชั่วโมงลงทุนด้วย และพี่น้องดูสิครับ คนติดตาม1คน แล้วก็2สัปดาห์ มีคนดูอยู่3วิว ส่วนทางด้านขวามือครับพี่น้องดูครับ อันนี้ลงไป 8 วันนะ ประมาณ 2,200 วิว แล้วก็ใช้เวลาทำ10 นาที ใช้งบ 0 บาท เพราะดูชาวบ้านมา แล้วก็คนติดตาม 127,000 คน ตรงนี้พี่น้องเห็นแล้วเป็นไงครับผมถึงบอกว่าท่านไหนใจไม่แข็งพออย่าดูคลิปนี้ แล้วยิ่งมากกว่านั้นอีกนะครับผมคืออะไรรู้ไหมอันนี้แหละจะเป็นสิ่งที่พี่น้องร้องเจี๊ยกเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลต้องบอกก่อนนะครับ เป็นข้อมูลจริงที่ผมเนี่ยได้สัมภาษณ์พี่ท่านหนึ่งมานะ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเคสแปลกๆมาคุยกับผมเยอะเลย แล้วก็มาถามผมว่าเอ๊ะปัญหาแบบนี้แก้อะไรอย่างไร ผมก็เลยขออนุญาตพี่เขาแล้วนะ สอบถามมานะดูกันนะครับ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้คลิปนี้ช่องนี้ดีกว่า ที่เรียกได้ว่าใช้เวลาทำ10 นาทีต้นทุน0 บาทนะแล้วก็คนติดตามแสนกว่าคน เขารับรายได้มาแล้วเนี่ยรายได้นะทั้งหมด 3 เดือน 3 เดือนนะแต่ว่าบรรทัดแรกนะครับพี่น้องก็คือ 1,670 ดอลลาร์เนี่ยผมไม่รวมเดือนสุดท้ายนะ เพราะเดือนนี้เนี่ยคือเขาโดนสั่งปิดช่องเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าเดือนนี้เนี่ยจะได้รับหรือไม่ได้รับอย่างไรผมตีแบบง่ายๆก่อนเลยนะ ถ้าสมมติว่าเดือนนี้ไม่ได้รับรายได้ของพี่เขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,670 ดอลลาร์หรือ 55,000 บาท แต่ถ้าดวงดีเดือนนี้ได้รับนะก็จะจัดไป 3 เดือนเลย รวมเป็นเงินทั้งหมด 94,000 บาท กับการใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ 5-6 เดือนเท่านั้นเอง พี่น้องเห็นอะไรไหมครับว่านี่แหละครับผมมันเป็นสิ่งที่ผมเรียกได้ว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่เป็นยูทูบเบอร์หลายๆคนนะก็ไม่อยากที่จะตั้งใจทำคลิปดีๆ ลง YouTube นะเพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยถ้ามันคือระบบเขาไม่ได้มองว่าคลิปไหน คือเขาตัดสินใจว่าคลิปไหนดีไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมรูปแบบนี้ก็คือคนดูคลิปนานนะครับ แล้วก็อะไรนะมีการกดดูจากหน้าปกนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าพวกคลิปแนวกระแสคลิปดาราคลิปอะไรพวกนี้เนี่ยเอาไปกินแน่นอนจริงไหมครับผมนะซึ่งตรงนี้นั่นแหละมันเป็นช่องโหว่นะที่ทำให้ ผมเนี่ย ถ้าพี่น้องท่านไหนดูไลฟ์สดผมตอนเช้านะ ผมจะมีโปรแกรมที่เอาไว้ดูว่าแต่ละช่องตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรอย่างไรถึงไหนแล้ว นะพี่น้องเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยนั่งกรอง ช่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะ ในระยะเวลาประมาณสัก1เดือนเนี่ยแล้วก็เปิดสร้างรายได้ผ่านแล้ว เรียกได้ว่าแทบจะ ไม่ใช่ 99.99 นะแทบจะ 100% เลย ช่องเดือนเดียวหรือประมาณสัก3เดือนหรือแล้วแต่เนี่ยประมาณเดือนนึงนั่นแหละไม่เกินด้วย สามารถเปิดสร้างรายได้ผ่านแล้ว ส่วนใหญ่ 100% เลยคือเป็นช่องที่ มีความสุ่มเสี่ยงจะผิดกฎ นะเช่นช่องเอาข่าวมา แล้วก็ มาเล่าข่าวแบบอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็มีหลายๆช่องที่แบบว่าดำปิดปีเลย เอาคลิปจีนมาลงเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ว่าทั้งหมดยังไม่ได้โดนปิดช่อง แถมมีรายได้ด้วยเหมือนกับช่องนี้นะครับผมที่ สามารถมีรายได้ได้แล้วไปถึง2เดือน แล้วเผลอๆจะได้เดือนที่3ก่อนที่จะโดนปิดช่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องลองคิดดูสิได้เงินไปแล้วตั้งเยอะเอาแค่2เดือนก็ล่อไป 55,000 แต่โดนปิดช่องพี่น้องคิดว่าเป็นยังไงครับผมกับการลงทุนแค่2เดือนเอง ไม่ใช่2เดือนกับการลงทุนประมาณ 5-6 เดือน ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้เปิดแค่ช่องเดียวนะครับ นะที่ผมดูอยู่เนี่ยใช้โปรแกรมโอ้โหผมดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นคนคนเดียวกัน เพราะว่ารูปแบบการตัดต่อเหมือนกันหมดเลยเขาเปิดทีเดียวเนี่ยเผลอๆเป็น10ช่องเลย ต่อให้ช่องนี้โดนปิดแต่ว่าช่องนี้ยังอยู่แล้วก็มีรายได้อยู่ทำได้ แบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนนะครับ นะ ก็เรียกได้ว่าท้อแท้ท้อถอยใช่ไหม ว่าตั้งใจทำคลิปดีๆแล้วเนี่ยผลก็คือว่ามันไม่มีคนดู นะครับแต่ว่าท่านไหนที่ต้องบอกก่อนนะอันนี้ผมไม่ได้เหมารวมทุกช่องนะผมแค่พูดถึงสิ่งที่ผมเจอมานะ หลายๆช่องก็ใช้วิธีแบบนี้นั่นแหละทำให้มี ผ่านกฎไวแล้วก็มีรายได้เยอะโดยใช้ช่องโหว่ของ YouTube นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยแหละครับผม นะถ้าทาง YouTube เนี่ยไม่ได้ปรับเปลี่ยนระบบอะไรให้มันดีเหมือนกับทางนี้ก็คือ TikTok นะพี่น้องเชื่อไหมครับว่า TikTok เนี่ยผมเคยไปอยู่มาประมาณเกือบ2ปี นะมีอยู่ประมาณสัก 2-3 ครั้งได้ที่ผมเนี่ย ไลฟ์สด นะแล้วผมก็มีการพูด นะส่งคนออกนอกแพลตฟอร์มก็คือผมพูดถึง YouTube ไง ผมสอน YouTube จะไม่ให้ผมพูดถึงเรื่อง YouTube ผมจะพูดเรื่องอะไรจริงไหม ผมก็พยายามเลี่ยงนะครับผมเลี่ยงแล้วเลี่ยงอีก แต่บางครั้งมันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าผมพูดส่งคนออกนอกแพลตฟอร์มเนี่ย ประมาณแค่2นาทีเท่านั้นนะ เห็นไหมครับขึ้นจอสีแดงเลย โดนทันทีเลยครับว่าโดนปิดไลฟ์ดับกลางอากาศเลย แล้วก็โดนแจ้งละเมิดเรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็โดนแบนทันทีเลยนะครับ นี่แหละครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ดีมากๆเลยนะถ้า YouTube ทำได้เพราะว่า มันก็จะทำให้ เนื้อหาใน YouTube เนี่ยผมว่ามันมีคุณภาพดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคนจะได้มีความกลัวว่าถ้าทำแบบผิดกฎแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมามีรายได้จากค่าโฆษณา นะครับทำให้คนที่เขาแบบว่าตั้งใจจริงทำคลิปดีๆแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าระบบก็จะได้จัดการคลิปไม่ดีเหล่านี้ออกไปนั่นเองนะ พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็เดี๋ยวมาพิมพ์ใส่คอมเมนต์ได้เลยนะครับยังไม่จบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะเราจะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไร นะ แล้วก่อนไปดูกันเดี๋ยวขอขายของก่อนแล้วกันนะพี่น้องนะคือถ้าท่านไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำช่องอย่างไรไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูกอย่างไรก็เข้ามาคุยกับผมใน LINE ได้นะครับนะที่ชื่อว่า @youtube ผมมีโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะครับคลิปนี้ขอขายของนิดเดียวพอแล้วนะ วิธีการแก้ไขของผมนะ ผมคิดว่าเราจะต้องทำเหมือน นี่ครับ ย้อนกลับไปปี 2537 นะพี่น้อง มีละครเรื่องหนึ่งเนี่ยดาวไม่ใช่ดาวดังมาก นะก็คือเรื่องดาวพระศุกร์นั่นเอง ท่านไหนเคยดูบ้างไหมครับผมเรื่องดาวพระศุกร์นะ ถ้าไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังก่อน อันนี้พี่กบสุวนันท์ร้องนะ เก็บบางสิ่งอยู่ในหัวใจ เก็บมันอยู่ในใจทุกวัน นั่นคือความรักความผูกพัน ที่ฉันมีต่อเธอ นะตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ม.4 นะครับเรียกได้ว่า ไม่ดูก็ต้องดูนะเพราะว่าอะไรครับพี่น้องเพราะว่ามีแต่คนพูดกันโอ้โห พอดาวพระศุกร์มาเนี่ยประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง นะถ้าจำไม่ผิด เรียกได้ว่าถนนโล่งเลยมีแต่คนไปดูกันตอนนั้นไม่มีดูย้อนหลังด้วย2537นะครับ ผมว่าหลักการของเราที่จะอยู่ได้ใน YouTube หรือว่าในแพลตฟอร์มไหนๆก็ตามแต่ที่เป็นวิดีโอณตอนนี้เนี่ย ผมว่าก็ต้องใช้หลักการนี้นะครับคือ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบหรือว่าเราอาจจะไม่ชอบดูละครดาวพระศุกร์ แต่ว่าเราก็ต้องดูครับ นะคือหมายความว่าเราก็จะต้องเข้าไปศึกษาเรียนรู้ว่าตอนนี้เนี่ยโลกเขากำลังสนใจอะไร แล้วเราก็จะต้องทำสิ่งนั้น นะไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับอยู่ไม่ได้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าผิดกฎนะ แต่หมายความว่ายอดดูคนดูเนี่ยมันน้อยจริงๆนะครับผม นะมันมีแต่สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงแต่ต้องบอกก่อนอีกรอบนึงนะครับผมไม่ได้เหมารวมทุกช่องนะผมพูดในภาพ รวมส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ แล้วก็ สรุปก็คือว่า ผมว่าณตอนนี้เนี่ยคือเราก็จะต้อง ยืนอยู่บนปากเหว ปากเหวในที่นี้ก็คือว่ามันจะต้องไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอย่างเดียว นะครับคลิปที่เราทำนะ เพราะว่าถ้าเราชอบอย่างเดียวแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนกับพี่ท่านแรกที่ผมยกตัวอย่าง เห็นไหมครับว่าลงทั้งทุนทั้งแรงลงไปเยอะเลย แต่ยอดวิวกลับมาเนี่ยเห็นแล้วก็ละเหี่ยใจจริงๆ นะครับก็คือเราจะต้องเอาใจตัวเองด้วยแล้วก็ต้องเอาใจ AI ด้วย นะก็คือว่า สิ่งที่ AI ชอบเนี่ยมันมีอยู่3อย่างที่ผม ดูมานะ ส่วนใหญ่แล้วหนีไม่พ้น3เรื่องนี้ครับคือ1เรื่องของกระแส นะแน่นอนละครับผมเนี่ย ที่ใช้ไอ้เจ้าตัวเว็บวิเคราะห์นั่นแหละ พี่น้องเชื่อไหมครับว่าที่เขาผ่านกฎไวๆไม่ถึง1เดือนเนี่ย มีแต่คลิปไอ้นี่ทั้งนั้นเลยถ้าไม่นับแบบผิดกฎนะ มีแต่คลิปข่าวเขมรทั้งนั้นเลย นะครับแป๊บเดียวผ่านกฎไวแป๊บเดียวแบบเอ้ยอะไรวะ 5-6 พันคนติดตามไม่ถึงเดือน นะอันนี้เนี่ยแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับพี่น้องถ้าทำเป็นแนวพวกกระแสเนี่ย พี่น้อง เรียกได้ว่าอย่าล้ำเส้น นะเพราะถ้าล้ำเส้นลงไปแล้วเนี่ยพี่น้องอาจจะตกเหวได้นะเห็นรูปไหมครับผมมันจะมีเส้นแบ่งตรงนี้กั้นอยู่นะ คือถ้าเรายืนอยู่ชิดเส้นได้แล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะไม่ผิดกฎและเราจะเติบโตไวด้วย ซึ่งตรงนี้พี่น้องจะต้องระวังดีๆนะ แล้วก็เป็นแนวที่เขาเรียกว่าแนวแปลกใหม่อันนี้ก็น่าสนใจ แต่แนวนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะกับการที่เราจะต้องทำอะไรที่มันแปลกใหม่ นะเพราะว่ามันต้องทั้งใช้แรงกายแรงใจเช่นออกไปถ่ายเอง แสดงเองแต่งหน้าเองทำอะไรที่แบบว่าหลายๆคนไม่ทำหรือว่าจะเป็นแนวสุดท้ายก็คือแนวแตกต่างนั่นเองก็เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสุดท้ายนะครับ คือ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะครับเพราะว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยตัวผมเองก็เจอมาตลอดนะ โอ้ที่พี่น้องเห็นคลิปนี้เนี่ยเอาเฉพาะคลิปนี้ละกันนะ ว่าผมออกมาพูดเนี่ย10 นาทีกว่าๆ แต่กว่าที่ผมเนี่ยจะหาข้อมูลกว่าจะมีการสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่ท่านนั้น กว่าจะเตรียมรูปภาพเตรียมสไลด์ทุกอย่างเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเฉลี่ยคลิปผมนะครับ ก็จะอยู่ไม่ต่ำกว่า 3 ชั่วโมงในขั้นตอนการเตรียมการทำนะ แล้วไหนจะต้องมาอัดคลิปแบบนี้อีกพูดอีกไหนจะต้องตัดต่ออะไรอีกแล้วสุดท้ายก็หลักร้อยวิวเหมือนเดิมนะครับ นะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ทำแล้วก็ยอดไม่ได้ดังใจอย่างไรผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าก็พูดตรงๆอีกเหมือนกันว่าเราก็จะไปอย่าไปยึดติดยอดวิว เพราะว่ายอดวิวน้อยก็ไม่ได้หมายความว่ารายได้จะน้อยตาม มันก็มีโอกาสได้รายได้มากเช่นเดียวกัน นะแต่ว่าบางครั้งยอดวิวมันน้อยเกินไปมันก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะหมดกำลังใจในการทำก็ได้เช่นเดียวกัน นะอันนี้ก็ อยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม นะท่านไหนฟังแล้วเห็นด้วยหรือเห็นแตกต่างอย่างไรยินดีเลยนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและสุดท้ายขอฝากอันนี้ขายของให้พี่สาวผมหน่อยนะ จะปีใหม่แล้วจะงานเทศกาลคริสต์มาสอะไรแล้วก็สามารถซื้อไปจัดงานเลี้ยงได้นะเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลยสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะครับซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวทักไปคุยกับพี่สาวผมได้ที่ไลน์นี้เลยนะ คลิปนี้ไม่กล้าโฆษณาเยอะเลยนะครับผม สุดท้าย ก็คือความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบนะครับแต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทใหม่ นะผมนี่ก็แป๊กมาเยอะมากๆในแต่ละคลิปนะก็คือทำอย่างเต็มที่แต่มันก็แป๊กแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็เริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง นะเพราะว่าโลกออนไลน์ยังดีกว่าโลกออฟไลน์นะโลกออฟไลน์อย่างเช่นเราขายข้าวผัดแล้วเนี่ยถ้าแป๊กเมื่อไหร่หมายความถึงเนื้อที่ซื้อมานะน้ำมันอุปกรณ์ที่ซื้อมาเนี่ยเราลงทุนไปหมดแล้วนะครับเรามีโอกาสที่จะขาดทุนโอกาสจะเจ๊งเยอะ แต่โลกออนไลน์ถ้าแป๊กแล้วอย่างมากเราก็แค่เสียเวลาไอ้ตรงนั้นไป แต่ว่าทุกอย่างเราก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมนั่นเอง นะท่านไหนยังไม่ผ่านกฎอย่างไรก็ทักมาคุยกับผมได้ที่ Line @sek YouTube เหมือนเดิมนะครับนะอันนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างไรนะมาร่วมพูดคุยกันได้ หรือว่าใครมีเคสอะไรแปลกๆก็คุยกับผมได้นะเพราะว่าผมก็จะถามซอกแซกซอกแซกไปเรื่อยเพื่อที่ว่าจะได้วิเคราะห์ หาสาเหตุแนวทางและจะได้มาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับเราก็จะได้เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสุดท้ายที่สุดนะครับเป้าหมายของผมคืออยากให้ทุกคนเนี่ย มีรายได้ใน YouTube ไปด้วยกันนะไม่ใช่ว่าผมมีคนเดียวนะผมอยากให้ทุกคนก็มีรายได้ไปด้วยกัน นะเพราะว่าต่อให้ผมมีรายได้เยอะขนาดไหน ผมก็กินข้าวได้มื้อหนึ่งก็กะละมังหนึ่งเหมือนเดิม นะสู้เราแบ่งรายได้ให้กับหลายๆคนนะครับทุกคนอิ่มไปด้วยกันแบบนี้สังคมจะดีกว่าแน่นอนนั่นเองนะครับ นะยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะ มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด